สวัสดีครับผม สวัสดีพี่น้องสุขสุขคนนะครับผม อ่าไปครับมื้อนี้ สิพาพี่พาน้องไปตามหาดักแด้เกาหลีนะครับผม ว่าอยู่ในเกาหลีนี่ สิมีดักแด้ ขายบ่นะครับผมไปพี่น้อง ไปเลาะน้ำบ่าวตีนะครับผม ไปเลยครับผม ไปครับวันนี้ผมสิพาไป หาเลาะเบิง ดักแด้ ในเกาหลีใต้นะครับพี่น้อง นี่แหละครับ ตลาดที่เพิ่นขายของนะครับผม โอ้นี่ ของทะเลนะครับเนาะ พวกปลาพวก ปลา ยังหาเบิ่งดักแด้นะครับพี่น้อง มีบ่ครับนี่ดักแด้อยู่นี่มีบ่ อืม ดักแด้บ่มีครับผม
어디까지 갈라요?
คนก็บ่ใครย่างหลายนะครับ คนก็บ่ใครย่างหลายปานใดนะครับตลาด โอ้อันนี้ก็ นี่เห็ดหลินจือบ่ครับผมนี่ นี่ เป็นเห็ดหลินจือ เออ เย้ ครับ
야, 여기 있다. 나 갔다 올게.
นี่แหละครับข้าวของ ที่เพิ่นมาขายนำตลาด เดี๋ยวสิพาไปหายางเบิ่งดักแด้นะครับผม สิมีบ่ดักแด้ในเกาหลี
이렇게 있더라고. 네, 골라보세요.
ส่วนมากก็สิมีขายของกินนะครับผม ขายของอยู่ของกินเนาะ มีบ่น้อดักแด้ ตามหาดักแด้ในตลาดเกาหลีนะครับผม นี่จนสิมาสุดตลาดแล้วนะครับผมยังไม่พออยู่
이모 먹으라고 했는데 농가 이모한테 나 혼나고.
อ๋อ อือฮึ โอ้ขนมเยอะแยะเลยนะครับผม ว้าวอิหยังกันมีถั่ว
안녕하세요.
หลายอย่างครับผม
드셔보시고요. 정말로 맛있고 싱싱하면 앞으로 많은 이용해 주시고요. 전화주문 많이 부탁드린다고 싱싱하고 맛있는
เอ้ยสิได้พ้อไหมดักแด้นี่นะครับพี่น้องนี่คือตลาด เสื้อผ้ากันหนาวก็มีสมุนไพรทั้งนั้นนะครับผม อืม นี่อินซัมอยู่ทางนี้
아, 인삼, 인삼 이쪽에.
ฮะ
인삼 이쪽에.
이거 인삼 아니에요?
네, 인삼 아니야, 이쪽에.
어.
인삼?
아.
이거.
이거 인삼?
이거 인삼.
이거, 이, 이거 몇 년이요? 이거.
네.
이거 몇 년이요?
오 년, 오 년.
이거 오 년?
오 년, 오 년.
어. 이거 얼마요?
요거?
예.
요거에 이만 원.
아, 이만 원?
예, 예, 이만 원.
아.
예, 예, 이 비싸, 더 볼까.
음. 어.
요거는 더 비싸.
이거 비싸요?
네, 비싸.
아, 아.
요거는
음.
요게 이만 원.
이만 원?
네.
สามหัว สองหมื่นวอน
요거는 세 뿌리, 세 뿌리. 예.
아,
세 뿌리. 요거 네 뿌리.
예, 예. 예, 예. 알았습 니다.
요거는 만 오천 원.
음. 예,
섞여 나무요?
알았습니다.
열매요?
음,
이거 국산들이.
แพงครับผม สองหัว เป้าหมายเขามาหาดักแด้นะครับเนาะ
어, 자, 들어가세요. 삼십이 차례입니다. 도토리 메밀묵. 자, 메밀묵 들어가세요. 메밀묵.
อ่า พอแล้วครับดักแด้บ้าน พอแล้ว พอแล้ว 얼마요?
오천?
이모
오천 원.
이거 오천 원?
응.
음, 맛있어요?
맛있어.
อ่า พอแล้วครับ พอแล้วดักแด้
어.
โอ้ ดักแด้แช่เย็น <laughs> เออ เดี๋ยวสักประมาณอยู่ โอชนอน
네.
ดักแด้เกาหลีนี่แหละครับผม เออ นี่แหละครับผม ดักแด้ก็ได้มาแล้วนะครับ ตามหาจนพ้อนะครับพี่น้อง ตอนแรกคิดว่าสิบ่มีนะครับผม วันนี้ก็พอแล้วนะครับเนาะ ดักแด้เนาะ ในเกาหลีก็มีให้กันครับผม เอา เอาไว้คลิปหน้าพ้อกันใหม่นะครับเนาะ คลิปนี้ก็สวัสดีครับผม